สวัสดีครับ วันนี้จะพามารีวิวของเล่นชิ้นใหม่น้องเม็ดฝน อันนี้คือ Water Color Box นี่มันก็คือสีที่อยู่ในถาดหลุมนะครับ แล้วเขาก็แถมพู่กันมาด้วย
อุ้ยมีสีแดงด้วยทุกคนมีสีน้ำตาลสีแดงแล้วก็สีขาว
ใช่ ใช่
สีทั้งหมดเลยนะทุกคน
ใช่ นี่นะครับ เดี๋ยว
อันนี้ก็คือกระดาษนะคะ
ใช่ เดี๋ยวป๊าป๊าจะเอาน้ำมาให้น้องเม็ดฝนเอาพู่กันจุ่มแล้วก็แต้มไปที่สี เข้าใจไหม แล้วน้องเม็ดฝนก็จะระบายใส่กระดาษตรงนี้นะครับ
โอเค
โอเค รอสักครู่นะครับ นี่นะครับ เราแกะออกมาแล้วนี่ ตอนแรกนึกว่าต้องหาฟองน้ำเอง เขามีฟองน้ำให้ด้วย
ใช่
นี่เราเปิดดูเลย นี่น้องฝน อ๋อ ฝนช่วยเอามือไปจับนะลูก เดี๋ยวป้าจะเอาน้ำมาใส่ให้นิดนึง โอเค นี่ให้ฝนดึงออกไปเนาะ โอ้ย ได้แล้ว วางไว้ เดี๋ยวจะพึ่งนะ รอก่อนนะ
โอเค
นี่ตอนนี้น้องเม็ดฝนเอาจุ่ม พอแล้วลูก จุ่มครั้งเดียว แล้วก็เอาใส่สี ไประบายเลยค่ะนี่ ระบายเลย พอแล้ว ระบายได้เลย น่า โอ้ย สวยมาก ดูสิ สีมันสวยมากเลย เอาจุ่มใหม่ จุ่มใหม่ จุ่มใหม่ จุ่มใหม่สิ เอาสีไหน หนูจะเอาสีไหน
สีแดง
สีแดงได้ พอแล้ว อย่าจุ่มเยอะ ระบายได้เลย นะ อุ้ย สีมันสดมากเลยครับ เนี่ย ดูสิ มันสวยมาก มันสามารถทำเป็นระบายเป็นสีรูปร่างได้เลยนะ พอแล้วลูก จุ่มน้ำครั้งเดียวพอ ไม่ต้องจุ่มน้ำเยอะ เออ ได้ เอาระบายสิ นะ โอ้ย มันง่ายมาก ดูสิ ได้เลยนะครับ ให้เด็กๆเล่นได้อย่างสบายเลย หนูชอบไหมลูก
ชอบ
ไหนดูวิธีจุ่มดูสิ จุ่มน้ำใช่ไหม จุ่มน้ำตรงนี้ แล้วก็ไปวนใส่ตรงไหน หนูจะเอาสีไหน นับ หนึ่ง
สอง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 แล้วก็ไปทา ไหน ทาตรงไหน โอ้ นี่ก็จะได้สีสดๆแบบนี้นะครับ โอ้ สวยมาก น้องเม็ดฝนชอบมาก ดูสิ ดีใจเลยวันนี้ได้ของเล่นสนุกเลย สนุกมาก โอ้ นี่เลยนะ ถ้าใครอยากเล่นก็นี่ครับ Water Color Box
ถ้าใครอยากเล่นก็ไปซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่นได้นะคะ
เซเว่นอีเลฟเว่นใช่ไหม
ใช่
โอเคค่ะ
ถ้าใครอยากได้ก็ไปซื้อได้เลย
โอเคค่ะ เก่งมาก
ถ้าใครอยากซื้อก็ไปซื้อ
ที่
ที่เซเว่นนะคะ
นะคะ ตรงนี้นะคะ โอเค
ใช่ค่ะ เดี๋ยวแม่ฝนขอตัวลาไปกันนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย